สวัสดีค่ะ สวยหลุดมุดร้านกินวันนี้พาไปบุกร้านเฉินหลงหม่าล่าจ้า วันนี้ค่ะนาดาสั่งมาสองน้ำซุปนะคะ ก็จะเป็นซุปกระดูกหมูแล้วก็ซุปมะเขือเทศ เนื่องจากซุปหม่าล่าของทางร้านเนี่ยมีผสมส่วนผสมของเนื้อวัว แล้วนาดาไม่ทานเนื้อนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านนะจ๊ะ ใครที่เป็นสายบุฟเฟ่มาลองกันเลยจ้ะ ทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราชิมกันก่อน เอิ่ม น้ำซุป มะเขือเทศก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ซุปกระดูกหมูของเขาก็จะมีความ นัวนะจ๊ะ ลายบุฟเฟ่เยอะมากเลยทุกคน เปิดประเดิมที่ผักเลยจ้ะ สำหรับใครที่ไม่ทานบุฟเฟ่นะคะ ทางร้านก็จะมีอาราคาร์ทเริ่มต้นที่ราคา ห้า บาท บุฟเฟ่สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ราคานี้รวมน้ำ เปล่าให้กับทุกท่านด้วย สำหรับใครที่อยากทานน้ำ Everything Jingle Bell อย่างอื่นเพิ่มนะคะ ก็เสียเงินเพิ่ม ทางร้านนะคะ สองร้อยสี่สิบเก้า นี่รวมน้ำจิ้ม รวมน้ำซุปแล้วทั้งสองหม้อเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย คำแรกนัวนัวช่ำๆไปเลยทุกคน ว้าว เก้าสิบ นาทีนั่งลงไปจ้ะ วันนี้นาดาแบบ คือเหมารอบมากตอนที่ไปก็คือยังไม่ค่อยมีคนนะคะ นาดาก็ กิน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 น่าจะหลายถาดอยู่นะ น่าจะเยอะอยู่คุ้มค่าคุ้มราคา อร่อยนาดา confirm จ้ะ แล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ดูจากสีหน้าแล้วน่าจะหิวมาก อาหารมื้อแรกของวันนี้นะจ๊ะ คีบเข้าไป คีบเข้าไป โอ้ย ใครที่จะไปนะคะ เฉินหลง ชาบูหม่าล่า เดี๋ยวเราเจอกันในรอบต่อไปนะจ๊ะ